ก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับ ก็มา solo rank เหมือนเดิมนะครับนะ ก็ในวันนี้นะครับผมก็ได้เอาชาลอตมา off นะ ซึ่งตอนนี้นะครับหยาน off นะครับ ผมก็จะมีอะไรจะมา พูดด้วยนะครับนั่นก็คือ สำหรับคนที่เข้ามาดูนะครับคลิปนี้นะก็น่าจะแบบเป็นสาย solo rank นะครับ ก็จะมาวิธีการ แก้เกมนะครับ เป็นเกมตามสุดๆเลยนะครับ เกมนี้นะ ก็เราไปดูกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ ก็คือต้นเกมชาลอตมันก็ไม่มีอะไรนะครับ อันนี้ก็เป็นช็อตพลาดที่ผมอยากให้ทุกคนสังเกตนะครับ นั่นก็คือ เวลาที่เราเล่นนะครับ ประมาณ เราเราดูป่าของเรานะครับ ว่าเขาเริ่มฟาร์มจบแล้วเราถ้าเราเป็น offlane นะครับ เราควรที่จะแบบ play safe นิดนึงนะครับนะ อันนี้เป็นการพลาดช็อตแรกนะครับ ผมอยากให้ทุกคนแบบ ดูไว้ก็คือผมพยายามดูพลังแฝงผมอยู่นะครับ ว่าผมเอาพลังแฝงอะไรมานะ อันนี้ อันนี้เป็นช็อตพลาดช็อตหนึ่งนะครับ ซึ่งเราก็เข้าเลนกันปกตินะ ก็คือเราต้องดูด้วยนะครับ ว่าป่าเราเล่นไหนป่าเขาเล่นไหนครับ คือต่อให้ทีมไม่ได้ข้อมูล อันนี้ทีมไม่ผิดนะครับ อันนี้คือมันผิดที่ตัวเรานะ อันนี้พลาดต้นเกมนะครับ อันนี้มันก็ต้องแน่ชัดอยู่แล้วครับเขาเขาได้ off เขาต้องเอาแบบ คลองอยู่แล้วนะ เออ นี่ก็เราก็ดูไปนะครับ ผมก็พยายามจูนกลับมานะ อันนี้คือผมพลาดต้นเกมนะครับ แล้ว mage เราตายนะ ซึ่งผมมองว่าการเล่นเกมตามนะครับ มันก็มีวิธีแก้ได้ได้ได้หลายแบบนะ อันนี้นาคอสมาคือ หยันเขาเจ้านะครับ ผมช่วยไม่ทันอยู่แล้วนะครับนะช็อตนี้ แล้วก็ทำเท่าที่จะทำได้นะ อันนี้เขาเรียกรวมพลล่างนะครับ ผมโอเคหยานไปนะเมื่อกี้ ผมเห็นนะผมต้องรีบขึ้นมาเคลียร์ creep เลยนะครับ โอเค พยายามดึงเขากลับมานะไม่ให้ไม่ให้เขาไฟไฟล่างนะ เราพยายามแก้เกมนะครับ เพราะว่าเรา solo rank นะ คือถ้าเพื่อนเขาเงียบเราก็ควรที่จะเงียบก่อนนะครับ เราไม่ควรที่จะไปโวยวายอะไรนะ โอเคจังหวะนี้เราก็ฟาร์มไปก่อนนะครับ อันนี้จะพาทุกคนวิเคราะห์เลยนะครับนะ ผมก็ฟาร์มมาแล้วก็ อันนี้ผมขอแบ่งตัวเล็กป่านิดนึงนะครับ เพราะว่าผมตายต้นเกมนะครับ มันเงินน้อยนะ โอเค ถ้าคือเราก็ดูป่าด้วยนะครับเขาถ้าเขาซีเรียสเราก็ไม่ต้องไปเอานะครับ อันนี้เขาไม่ซีนะ mage เขาเติมบนนะครับ ผมก็พยายาม play safe นิดนึงนะครับ ส่วนฟินิกเล่นได้นะ โอเค เขาลงล่างนะครับ มันก็ประคองประคองนะครับ เพราะว่าทีมเขามีตัวทำจังหวะนะก็คือลูอี้นะครับ ลูอี้เป็นตัว late game ที่โกงมากนะครับ ผมบอกเลย ต้นเกมนี้ ก็มันคือมันมีมันขัดจังหวะดีครับ ซีซีมันเยอะมันทำให้ทีมเล่นง่ายนะครับ เข้า teamfight ได้เรื่อยๆนะ โอเคป่าเขาขึ้นบนนะครับ ผม ผมไม่ค่อยซีนะครับจังหวะนี้ เพราะว่าป่าเขามันตีป้อมไม่แรงอยู่แล้วมันเป็น mage นะครับ แล้วก็เกมนี้เขาเป็นป่าเวทนะครับ แล้วก็ผมก็ต้องจะเน้นในการในส่วนของการเวทนะครับ เพราะว่ามีทั้ง วิด้านะ แต่ว่าเราก็จะแพ้อย่างตรงๆนะครับ อันนี้เราปล่อยทีมเล่นไปก่อนนะครับ ทีมก็พยายามคลองกลับมานะ มันก็ต้องเสียอยู่แล้วล่ะครับเขามีลูอี้นะเขาเรียก fighter fight ได้เรื่อยๆนะครับ เมื่อกี้ป่าไม่ได้เติมด้วยนะครับ โอเค เกมมันไม่ได้เสียขนาดนั้นนะ ตอนนี้นะตอนนี้ อันนี้อย่างเขาเปิด ulti ลำนะครับ ผมต้องหนีกลับมานะครับ เมื่อกี้ผมว่าผมจะดูเลือดอย่างนิดนึงแต่ว่ามัน คือผมรีบหนีไง <laughs> ผมไม่อยากเสี่ยงด้วยนะครับ นี่ผมดูเลือดหยานนะ เขาไม่มีตัดหรอกครับ ต้นเกมนะ ถ้าเขาจะเล่นผมในป้อมยังไงเขาก็ตายนะครับ ไม่รู้ว่านาเขาจะได้ไหมนะครับวีระมาเติมนะ แต่หยานเขาเจ็บนะครับ หามุมเอานะ ตอนนี้ skill ผมครบมือครับผมเดี๋ยวผม combo ไว้ นาคอสเปิดนะ ไม่รู้ว่าวีระจุบยังนะครับ น่าจะจุบตอนนาคอสกดตีนะครับเมื่อกี้ไม่เห็นนะ โอเค ได้ครับ ก็คือผมจะอธิบายฟังนะครับ โอเค โอเค อันนี้ในส่วนของการแก้เกมนะครับ ถ้าเรากดโซโล่นะ เราพยายาม ถ้าเราพลาดนะครับ เราพยายามอย่าพลาดบ่อยนะ อันนี้ผมจะขึ้นเป็น เอ่อไก่อานะครับ แต่ว่าเปลี่ยนใจนะครับ เป็นทอยแล้วกันครับ เพราะว่าเวเขาแรงนะ เผื่อแบบถ้าถ้าขึ้นทอยนี้กันได้ก็คือผมจะไปขึ้น damage เลยนะ หรือไม่ก็จะอาจจะขึ้นป้องกันหยานนะครับ โอเคทูเลนนะครับ อันนี้เราก็กันบ้านไปครับ ทูเลนเขาจะมาจะมาหาผมเรื่อยๆเลยนะ รู้ไหมทำไมครับ เพราะว่าผมพลาดให้เขาต้นเกมนะครับ แบบ เขารู้ว่าเขาปั๊มผมได้นะ เขาเลยจะมา เราก็พยายามอย่า อย่า อย่าให้เขามานะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีหนึ่งอย่างนะครับ มันทำให้ทีมผมน่าเล่นนะครับ เห็นไหมครับ ในล่างป่าป่าผมไม่ไม่เติมเลยนะ ส่วนป่าเขาแบบมาเล่นบนครับเขาเขาไม่ได้ผมแล้ว มันเลยทำให้ทีมผมเล่นได้นะครับเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นข้อดีเล็กๆน้อยๆนะครับ เราก็ดูทีมด้วยนะครับ โอเค อันนี้ผมพยายามปา skill หนึ่งนะครับ เพื่อเก็บ combo นะ นี่ก็ปาไปครับ อันนี้ผมจะเก็บ combo ไว้นะครับ ผมมาล่างนะครับ ผมเห็นโตโร่เขาขึ้นบนนะ อันนี้เขาไม่ได้แจ้งนะครับ คือผมอยู่ rank ประมาณคอนนะ คอนต้นๆนี่แหละครับ แต่ว่าทีมผมเหมือนแบบ เขาไม่แจ้งข้อมูลอะไรนะครับ เขาแบบเหมือนให้เรารู้เองอะอันนี้ฟินิกเขายังไม่รู้นะครับว่าเขาต้องไปบน เห็นไหมเขามาล่างนะครับ ปกติเขาต้องพิมพ์มาสลับนะครับนะ โอเค เราก็แบบพยายามกันบ้านไปก่อนครับ อันนี้คือเขามีสิทธิ์เรียกเนี่ย เห็นไหมครับ ถ้าหยานเราเราดู minimap นะครับ หยานไปอย่างนี้เราต้องรีบๆเคลียร์ creep นะครับ ยังไงทีมเราเราไปเติม fight ไม่ทันอยู่แล้วครับ เราอยู่ล่างมันไม่มี warp นะ เขาเขา fight เขาจะฆ่าตลอดนะครับ เราก็เสียด้วยนะครับ ผมพยายามดัน wave ลงสูงไว้นะครับ คือให้ให้เขาเลิก fight อะครับ ดึง fight กลับมานะ พยายามหาเงิน ช็อตนี้ผมก็พยายาม ดูป้อมนะครับ ป้อมในสำคัญนะครับ สำหรับผมป้อมกลางมันสำคัญนะ ป้อมล่างผมไว้ใจเพื่อนนะครับ จังหวะนี้ เวลาเขาจะเอาผมนะครับ ดูเรียนมา แต่เพื่อนบังให้นะครับ นาคอสเก็บเทลไปได้นะ ก็สวยนะครับ ผมว่าต้องรีใหม่นะ ในการแก้เกมนะครับ มันมีอยู่หลายแบบนะครับ ในทีมเขาเล่นนะ ผมพยายามปาแต่ปาไม่โดนนะครับ ก็คือ ในส่วนมากที่นิยมกันก็คือการแยกดันนะครับ แต่ว่าการแยกดันถ้าเราโดน หนักๆมันก็ไม่คุ้มนะครับ จังหวะนี้เขาโลมากนะ ผมพยายามจะเล่นนะครับ เราต้องเอา นี่ นาคอสนาคอสเปิดนะ ผมมีการเวทพอดีผมเลยเข้าเลยนะครับ โอเค ต้องออกนะครับ ต้องออกใจเย็นนะครับ โอเค อันนี้ mage mage ผักสวยมากนะครับ ผมเกือบโดน combo นะ ผมต้องรีใหม่นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมดูก่อนนะครับว่าผมจะขึ้นอะไรดี คือผมสองขีดสองใจมันดาบถือกับไกอานะครับ ในจังหวะนี้นะ เลนล่างนะครับ ฟินิกโดนครับ ไม่รู้ว่าจะรอดไหมนะ อันนี้ฟินิกเขามี skill ค่อนข้างเอาตัวรอดสูงเลยครับ เราก็พยายามไว้ใจเพื่อนนะครับ คือเกมเราค่อนข้างที่จะ แพ้ fight บ่อยนะ แต่เมื่อกี้เราได้ fight กลับ แล้วก็ kill เรามันก็กลับมาค่อนข้างสูงอะ แต่กลางไม่ไม่รู้ว่าอะไรครับ เสียตัวโลไปอีกหนึ่งนะ ค่อนข้างที่จะเสียนะครับ โอเค เราก็ฟาร์มไปก่อนนะครับ การแก้เกมนะครับ ก็คือหลักๆก็คือการแยกดันนะครับ แต่ถ้าเรามีนาคอสแบบนี้ ผมอยากให้ทุกคนนะครับ พยายามช่วยทีมกันป้อมนะ ให้นาคอสเป็นตัวแยกดันจะคุ้มกว่านะครับ เห็นไหมฟินิกขึ้นสูงแบบนี้มีสิทธิ์ที่จะตายสูงมากนะครับนะ แต่ผมก็อันนี้เขามีเอา skill ตัวรอดสูงนะครับนะ จะให้นาคอสเป็นหลักนะครับ แต่ว่าถ้าเอาจริงๆก็ให้ offlane กับนาคอสนะครับนะ อันนี้ผมพยายามกันป้อมนะครับ ไม่ให้เขาเขาเอาป้อมเยอะจนเกินไปนะ เพราะว่าเขามี skill โถมนะครับนะ ตัวโลบักนิดเดียวนะครับ ผมพยายามพยายามคุมนะครับ คุมกลางนะ แล้วก็ถ้าถ้าได้กลางนี้เราจะได้พื้นที่กลับมาเล่นได้เลยนะครับ นี่ผมได้การเวทมา อันที่สองชิ้นเลยกันนะครับ เห็นไหมครับฟินิกคือเขาขึ้นสูงนะครับ มันก็ดีเลยครับ แต่ว่ามันจะนี่ถ้าแยกดันแบบนี้คือพลาดนะครับ ตายสองนี้ มันจะทำให้พวกผมสามตัวกันกันบ้านยากนะครับ การดัน wave มันก็ดีนะครับ ผมบอกเลย แต่ว่าถ้าไปตายนี่ มันจะมันจะพลาดแบบนี้แหละเห็นไหมเขารู้ว่าเราตายนะครับ แถมมีรูอี้เขาเรียกเขาเรียกมาเลยนะครับ เรียกมาพร้อมขึ้นบ้านนะ ถ้าเราแบบนี้เราต้องปล่อยนะครับ อันนี้โตโร่ไม่รู้ไปทำท่าไหนนะครับ shutdown หยานได้นะ นี่อันนี้จังหวะนี้สวยนะครับ ผมได้เทลนะ อันนี้ผมจะเข้าต่อแต่ว่าดูดู step เขาครับเขาแบบเขาออกซ้ายไปนิดนึงนะครับ ผมไม่เต็ม combo นะ อันนี้ต้องดีใหม่ครับ ก็เกิดมาครับ โอเค เราก็พยายามเล่นไปนะ โตโร่โตโร่พยายามยืนให้นะครับ เขายืนได้ง่ายๆนะครับตอนนี้ อันนี้ผมพยายามปาไปนะ ต้องดู อันนี้เขามีสิทธิ์ที่จะกลับมานะ อันนี้ผมพลาดมากนะครับ ผมพยายามจะเล่นนะ เพราะว่าเขาเรียกนะครับ เขาเรียกเขาเขาเรียกให้เขาก็เล่นได้เขาเติมเลือดรัวๆครับ โตโร่โตโร่ได้ครับ สวยครับอยู่เล่นได้นะ โอเค อันนี้ก็ต้องสลับกันพลาดนะ ดูดูคิวกับคิวกับการตายนะ มันจะแบบ ไล่เลี่ยกันมากนะครับ แต่ว่ามียุ้ยนะครับ ที่ประคองทีมได้ดีนะ อันนี้ต้องให้เครดิตครับ โอเค ตอนนี้ผมก็เลนนี่นะครับ เลนกลางนะ ทีมมันจะเรียนนะโตโร่เขาพยายามยืนนะครับ ผมต้องผมต้องเอาให้นะครับ ผมไม่อยากให้เขาตายนะครับ เพราะว่าโตโร่เขาเล่นดีนะ อันนี้ โอเค ผมไม่รู้ด้วยนะครับ ว่าเมื่อกี้เขามีตัวซ้อนไหม แต่ว่าเขาถอยนะครับ คือเขาตายหมดแล้วไง เนี่ยนะครับ ผมไม่รู้ว่ามียานซ้อนไหมครับ มันตายสองนะเมื่อกี้ ยานมาครับ ผมพยายามดูเลือดยานนะ อันนี้ยานเขาเล่นนะครับ ได้เลยครับ ผมก็ได้นะ สวยเลยครับตอนนี้ นี่โตโร่เขามี skill ลด damage ครับเขาเลยยืนได้นานนะ แถมเทลเขาถ้าเทลเขาออกทารอนหรือเป็นพวกจอเกาะนะครับ มันจะทำให้แรงกว่านี้นะ โอเคโอเคร้องใจเย็นครับ เขาเรียกเติมเลือดเรียกเติมเลือดได้เลยครับ นี่ผมพยายามปา combo นะ นี่นาคอสทำสวยนะครับ อันนี้ผมต้องเอาเอามาหนึ่งตัวก่อน ผมกดดาบถึงนะครับ โตโร่เขาเติมนะ ผมต้องออกนะครับ เพราะว่าผมยืนในป้อมนานครับ โตโร่เขาเข้านะครับ เขาคงอยากได้ตัวเขาสักตัวนะ เขาเลยเข้าแบบนี้นะ เขาเข้าไปตายให้เลย แต่ว่าเราแทนที่จะได้กลางแต่เราได้ป้อมล่างก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ เราเปิดบาร์แรกเขาได้ก่อนนะครับ ก็ตอนนี้ก็มาถึงเป็นในส่วนของสิบห้านาทีแล้วนะครับ เป็นส่วนที่ ต่อให้เราจะทำดีแค่ไหนมันก็มีค่าเท่ากันแล้วนะ แต่ตอนนี้เราเปิดบาร์แหลกได้แล้วครับ เราคุ้มกว่านะ โอเค แต่ก็ยังไม่ชัวร์นะครับ เพราะว่า ทีมเขา teamfight ค่อนข้างตึงนะครับนะ เพราะเขามีลูอีนะ อันนี้นาคอสล้วงได้นะครับ นี่พยายามจะเรียกลูอีนะครับ แต่ว่าเขาเรียกกลับนะครับ แต่หยานนะครับหยานโฟกัสเมนนะครับ ซึ่งหยานทำดีมากนะครับช็อตนี้ อันนี้เขากลับนะครับ เพราะว่าเขาโดนมาปิดนะ แต่นาคอสไปลึกเกินนะครับ ไม่รู้ว่าจะรอดไหม เจอทุเรียนกับวีระผมว่าไม่น่ารอดนะครับ โอเคแล้วก็พยายามไปครับอันนี้นาคอสมาตายในจังหวะที่สำคัญมากนะครับนั่นก็คือก๊อตเกิดนะ ซึ่งผมมองว่ามันเป็นอะไรที่ไม่คุ้มนะเอาจริง ผมมีซันสามตัวเขามีกันสี่ตัวครับก๊อตเกิดด้วย จังหวะนี้โตโร่คำไฟได้ไม่รู้ไปทำท่าไหนนะครับได้เมจเขามานะ อันนี้ผมต้องเอาให้ได้นะครับ ตัวเดียวทีเดียวโอเคผมได้ลูอี้นะครับค่อนข้างรวยนะตัวนี้ ผมต้องเอานะครับ ผมต้องเอาหยาดนะครับ อันนี้คือผมพลาดนะครับผม skill ไม่โดนครับมันเลยไม่เต็ม combo นะ ผมไม่มีผมไม่มีของกันยานด้วยไง ผมมีแค่ดาบถึกนะครับ หยาน late game นั่นด้วยมันแรงนะครับโอเคผมก็ยืนนานอยู่นะครับ อันนี้ฟินิกมาได้นะครับ จังหวะนี้คือเป็นพลิกพลิกวิกฤตเป็นโอกาสเลยนะครับก็คือเขาผมเหลือโตโร่กับฟินิกนะครับส่วนเทลคงไม่ไม่กล้ามาแย่ง dark นะครับ อันนี้คือสวยเลยนะครับถ้ามาก็น่าจะโดนนะครับเพราะว่า ulti ฟินิกแรงนะ อันนี้ก็ได้ dark ฟรีเลยนะครับโตโร่ชัดครับยืนยิงยืนยิงนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ดีของผมกันนะครับที่ผมเลือกที่จะเล่นกับหยานนะ เพราะว่าเราได้ dark ฟรีๆเลยครับก็มีสิทธิ์ที่จะขึ้นบ้านได้แทบจะ มากนะครับแต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับเทคนิคการเล่นนะครับว่าเราจะขึ้นบ้านได้ไหมนะ นี่ผมก็เช็คเช็คเลือดเช็คของไปครับ โอเคครับ รอเกิดนะครับช็อตนี้ โตโร่พยายามโซนครับโตโร่มีออมเลนนะครับเลี้ยงเลือดได้รัวๆนะครับ เขาก็แบบ ไม่ต้องกลับบ้านนะเหมือนพวกเรานะครับ โตโร่พยายามอันนี้คือโตโร่กล้าเล่นมากครับดูครับ สวยครับ โตโร่ได้ค่อนข้างดีครับตอนนี้ โตโร่พยายามเราก็เคลียร์กลางเข้าไปนะครับ ทีมเราเล่นนะครับแต่ว่าเราก็แบบพยายามทำให้ทีมเล่นง่ายนะ อันนี้เทลปิดนาคอสได้นะครับ ซึ่ง นาคอสมี buff ก่อนนะเขาตายเขาก็ buff ก็เสียเหมือนผมนะไม่ได้ buff ก่อนครับแต่ว่ามีแค่ vanguard นะ ทีมเราถึงกับกดอีกอย่างว่าเลยนะครับ อันนี้ฟินิกไปล่างนะครับฟินิกเขาดันนะ อันนี้ผมสงสัยฟินิกมากนะครับเขาชอบดันมากนะแบบ เขาควรที่จะเล่น off นะครับนะ เขาไม่มาจ่าย damage นะครับ ผมก็ต้องถ่ายก่อนนะ คือมันก็มีช็อตผมพลาดเขาพลาดกันครับมันก็ปรับปรุงกันไปนะครับเพราะว่าไม่ได้กันไม่ได้คอเกมกันนะครับ ก็จะโทษกันไม่ได้นะ อันนี้ผมก็พยายามหาเงินไปนิดนึงนะครับผมจะเอาไว้ซับของนะ ผมได้ก่อเกิดแล้วครับ ผมก็มาล่างนะ แต่ว่าเทลเดินลึกมากนะครับเทลอยากได้ป้อมนี้นะเทลหิวป้อมจัด โดนปิดนะครับจังหวะนี้ แต่ว่า มันมีตัวมันมีตัวออกมารับนะครับ เป็นทูเรนนะ ได้ทูเรนแทนนะครับ ทูเรนเขากล้าเล่นมากนะครับ ผมดูเชิงอยู่นะครับ ว่าหยานจะเอาไง หยานล้ำครับ จังหวะนี้ผมต้องเล่นให้นะครับ ให้ทีมเขาเอานะ จังหวะนี้ผมก็ต้องฝากทีมนะครับ ผมเข้าไปยืนให้แป๊บนึง แต่ว่ายุ้ยปิดงานได้ค่อนข้างสวยครับ ต้องให้เครดิตเลยครับตอนนี้ผมมีก่อเกิดนะครับ ตอนนี้จังหวะนี้ยานตายนะครับ ทูเรนตายนะครับ ดูอีตายอีกเป็นจังหวะบุกแล้วครับ ผม ต้องปิดให้ได้นะครับ เกมนี้ค่อนข้างนานนะครับ จังหวะนี้ผมรอสับเขียวเลยนะครับ ตั้งค่าสับไว้เลยนะ อันนี้คือผมอยากให้วิธีการขึ้นบ้านที่ดีนะครับ แบบนี้ แบบมีตัวสตันแบบตัวเขากันบ้านแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ อันนี้เป็นการขึ้นบ้านแบบง่ายๆนะ เราต้องเข้าแล้วครับ เราต้องพีชีพหนึ่งคนนะครับ ไม่ต้องกลัวตายครับ นี่ผมเข้าเลยนะ โอเค ผมตายครับ สับของครับ ออกมาครับ ดูครับเทลยิงผมเม็ดเดียวโคตรแรงนะ แต่ว่าผมก็มาตีแต่ป้อมนะครับ นาคอสปิดงานให้ ทีมเขาเกิดมารัวๆครับ แต่ว่าก็ตายไปครับ โอเคครับ แก้เกมสุดจันครับตานี้ ก็เล่นยากทั้งทีมเขาและทีมเรานะครับ ก็พลาดกันบ่อยนะครับ ไม่ได้คอเกมกันนะ เพราะว่าเป็นการโซโล่ครับ นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Till the sunrise, we were in love, couldn't stop us, like a good drug, never run. We hook up in my car, driving so.